เนี้ย ตรงเนี้ยที่เรามาถึงเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่า มันค่อนข้างแบบ เป็นธรรมชาติมากเลย คือไม้พวกเถาวัลย์พวกอะไรมันปกคลุมลงมาเยอะครับค่อนข้างทึบ ครับ เนี่ยทึบมากเลย ก็มีเป็นธารน้ำนะ เนี่ยธารน้ำไหลมาแต่ทึบมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองเดินขึ้นไปด้านบนเนาะ เพราะว่ามันมีทางไป โอเค ตรงนี้จะมีศาลาเหมือนกับศาลา ให้พักว่า เนี่ยครับ ศาลาเก่ามากนะ เหมือนศาลาให้พัก ครับแล้วก็มี นี่ครับทางที่มันแยกไปเนี่ย โอเคนะ เราเดินแยกไป เพื่อที่จะขึ้นไปชั้นต่อไป โอ้ป่ามันแบบตรงเนี้ย มันเหมือนไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวมันเป็น ป่ามันอุดมสมบูรณ์มากเลย ทึบมากอะ โอ้ป่าค่อนข้างทึบนะ เนี่ยเส้นทางก็มองแทบไม่ค่อยเห็น ก็คือไม่น่าจะมีใครมาเท่าไหร่หรอก ช่วงทางเนี้ย แต่ว่าเราก็จะพยายาม ไปให้ถึง ชั้นที่สูงสุดอะ ตรงนี้ก็ เป็นอีกที่หนึ่ง น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งอะแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันลงไปยังไงนะ โอเค ตามทางต่อไป โอ้โห สุดยอดครับทาง ร่มครึ้มมาก โอ้ทางนี้แบบ ต้องใช้คำว่าอะไรดีดิบ ดิบแท้ๆ ตรงนี้มันมีทางแยกนะ เหมือนกับแยกไปซ้ายทางหนึ่งแล้วก็ ไปขวาแต่เราไปขวาดีกว่า เพราะว่ามันน่าจะเลียบน้ำตกไป โอเค สุดยอด ครับ ก็ยังเดินไปได้เรื่อยๆนะ เพียงแต่ว่าบางช่วงมันอาจจะดูรกดูอะไรไปนิดหน่อย เนี่ยอย่างช่วงนี้ก็ เนี่ยครับต้องเดินลอด ไอ้กิ่งอันนี้ไป นะครับ ลอดอันนี้ไป ยังทึบอยู่นะ ตอนนี้น้ำตกอยู่ข้างล่างแล้ว ขึ้นมาสูงพอประมาณ แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงไอ้ชั้นที่ว่า 800 เมตรสักทีอะ โอ้ ตอนนี้เหมือนเข้ามาในป่าดงดิบเลย โอ้ แต่ที่ยังดีหน่อยก็คือ มันยังมีทางให้เดิน มีทางให้เห็น อันนี้บุกป่าฝ่าดงของแท้ โอ้โห เนี่ย โอ้ ยิ่งมายิ่งทึบ โอเค ลองไปอีกหน่อยดู ว่ามันพอจะเจอลานน้ำตกอย่างที่ว่าไหม ถ้าไม่เจอเราก็กลับ โอ้ ทึบมาก ก็จริงๆ วันนี้ตั้งใจมาบุกป่าแล้ว แต่ว่าไม่นึกว่าจะได้บุกแบบขนาดนี้ เฮ้ย ได้ยินเสียงน้ำข้างหน้าแล้ว โอ้ น่าจะใช่นะ ไม่แน่ใจว่าเสียงน้ำหรือเสียงลม ครับ โอเค โผล่มาตรงด้านนี้ เนี่ยครับ น้ำน่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ ข้างล่างนี่เป็นหุบนะ เป็นหุบลงไปลึก โอ้ ตรงนี้ชันมาก โอ้ย เป็นหุบเลยนะข้างล่างนู่นนะ มองเห็นน้ำหน่อยๆ นู่นนะ ว่าจะลองเดินขึ้นตรงนี้ดู โอ้ สุดยอด ไม่รู้ว่าทางมันจะพาเราไปถึงไหนนะ โอ้ ขึ้นไปนู่นอีกแล้ว โอ้ย แล้วเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย โอ้พบร่องรอยอารยธรรมครับมาถึงนี่ โอ้แต่ได้ยินเสียงน้ำแบบตึงๆเลย น่าจะใหญ่อยู่ โอ้ โอ้ โอ้เจอแล้วครับ และแล้ว โอ้ไม่น่าเชื่อ แบบบุกมาขนาดนั้นนี่ โอ้ นี่ครับ โอ้ มาถึงจริงด้วย แต่ว่า โอ้ ข้างบนนี่คนเอาขยะมาทิ้งเยอะนะ โอ้ สวยงามครับ แต่ว่าไม่น่าเอาขยะมาทิ้งกันเยอะขนาดนี้ เป็นลานหินสวยนะ โอ้ยตอนแรกก็ถาม ทางเจ้าหน้าที่ว่ามันเข้ามาลึกไหมเพราะว่ากลัวว่าถ้าเดินน้อยไปมันก็จะไม่ เขาเรียกอะไรนะไม่จุใจ แต่ปรากฏว่า พอเข้ามาจริงโอ้โหมันได้เลย โอ้ได้เลย นี่นะครับ ไม่รู้อันนี้คือชั้นไหนนะ แต่ว่าความสูงประมาณสัก 10-20 เมตรได้ นะ ครับแล้วก็ ทางนี้ก็จะมี เนี่ยครับ ก็จะมีน้ำตกที่มัน ลดหลั่นลงไป โอเคสวยอยู่นะครับ